ดาราหนุ่มไทยอนาคตไกลสอบติดมดังของจีนไม่เก่งจริงเข้าไม่ได้ง่ายๆ เติบโตอย่างมีคุณภาพไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองสำหรับศิลปินสัญชาติไทยแพทริก ณัฐวัฒน์ หรือมีชื่อจีนว่าหยินเฮาหวี ยินเฮายู ไอดอลบอยกรุ๊ปประเทศจีนที่ชื่อว่า INTO1 จากการเข้าแข่งขันรายการ CHUANG 2021 ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแพทริก INTO1 สอบผ่านเข้าสาขาการแสดง ระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนอย่าง Central Academy of China และ Beijing Film Academy และล่าสุดวันนี้หนุ่มแพทริกตัดสินใจศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่สถาบันภาพยนตร์ปักกิ่ง เป่ยเตี้ยน เบเดียน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมระบุว่า อินฮาวอีเฟรชชี่น้องใหม่ Beijing Film Academy มารายงานตัวแล้วครับ และเช็คอินอีกหนึ่งที่ในวิทยาเขตครับ